ทุกคน อยู่บนยอดเขานี้ไว้และคอยสังเกตดูว่ามันจะผ่านช่องเขานี้หรือเปล่า รอ กาสลองกาสลอง กาสลองอยู่ไหนกาสลอง กาสลอง
อีกไม่ไกลเนี่ย ก็จะถึงบ้านพี่แล้ว
กาสลอง
ละอองทิพย์ได้ผ่านหน้า ของเขาไป เขาเข้าใจผิดครับท่านผู้ชม
เออใช่แม่มาพองแล้ว
โอ้
แม่พอง
มึงนี่ไม่น่าปอบใครได้
แม่ แม่หองหองวี มีมือ
เนี่ย ที่บอกว่าเขาโดนฉุดไป
ลงมา
ถ้าโดนฉุดไป เขาไม่น่าทิ้งอย่างนี้หรอกมูเซอร์ เขารักกันเจ้าเห็นไหม เขาไปกับคนเมืองแล้ว เขาทิ้งดอยผีฟ้าไปแล้วแล้วทำไมมูเซอร์ทำไม ทำไมเจ้าถึงบอกว่าเขา โดนฉุดไป แบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าโดนฉุดใช่ไหมมูเซอร์ไม่ได้เรียกว่าโดนฉุดไม่ได้เรียกว่าโดนฉุด
เอาไป
เจ้าเป็นบ้าใบ้ข้าพอทนนะ แต่อย่ามาโกหกให้ข้าดีใจ ข้าเห็นอยู่เต็มสองตาว่ากาสลองไปกับผู้ชายในเมืองหลวง แต่เจ้าก็ยังมาโกหกข้า เจ้ากลัวข้าเสียใจใช่ไหม ข้ายอมรับความจริงได้ แต่ข้าไม่ต้องการให้เจ้าเป็นแบบนี้อีก
พี่โซใจเย็นพี่
หยุดนะ ข้าจะไม่ยอมให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเป็นอันขาด พ่อบ้านตะขยีฝากบ้านหลังนี้ ฝากหมู่บ้านดอยผีฟ้าไว้กับข้า ดอยผีฟ้าเขาสร้างข้ามาคู่กับกาสลอง นางจะเป็นของใครไม่ได้ นอกจากของข้า ข้าจะไม่ยอม ให้นางไปเป็นของใคร เพราะนางต้องกลับมาอยู่ดอยผีฟ้ากับข้า
พี่ลีโซพี่ทอง
ท่านผู้ชมครับ
ตามแล้วพี่ทอง
ลีซอเข้าใจผิดนะครับว่าการสลองกับละอองทิพย์นั้น ใบหน้าละไม้คล้ายกัน แต่แท้ที่จริงแล้วละละอองทิพย์คือความรักของอมรเทพ
อะไรกันวะเนี่ย ขวางหน้าข้าพเจ้าทำไม
พี่มา รับเธอ กราบ พระสุธาไปด้วยกัน
เฮ้ย
เถิดกาสลอง ไม่ยอดรักพี่ นี่น้อง ช่างกล้าสรง รู้เรื่อง เรามาร้อง คำท้า ส่งเธอคืนมาคนเมือง
นี่คือคนของข้าพเจ้า
กาสลอง กลับดอยผีฟ้าไปด้วยกันเถิด
ใครกันเป็นคะ เป็นหมู่โจรหรือเปล่าผมฉันไม่รู้จักเลย
ชาวดอยคนนี้ ที่แน่ๆมันก็เป็นแค่ คนเขา คิดจะวิ่งแซงแย่งแฟนสาวทำให้ตัวเขา คุยเครื่อง คิดแย่งคนดี แม่ตีชดา ลุงฟ้าพี่ข้า คงเคือง
มึงมีโอกาสเอาตัวกาสลองกลับหมู่บ้านเราไป
ระวังตัวให้ดี
ผมฉันจะระวังตัวเพคะ
ยังไง
เจ้าดีซอเข้าใจผิดครับว่า ละอองทิพย์คนนี้คือกาสลองเพราะหน้าเธอเหมือนกันมากครับ อ้าวเฮ้ ละอองทิพย์ถูกจับตัวไปได้แล้ว
อารมณ์ทิพย์
จับผิดคนครับท่านผู้ชม ส่งทางด้านหนึ่งของกาสลองก็ถูกจับตัวมาเช่นเดียวกัน
ปล่อยแล้ว นี่ เป็นใครเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้ นี่นะครับคือกลิ่นการสลอง
ปล่อยเรานะ
พ่อ
ช่วยด้วย
อารมณ์ทิพย์
ปล่อย
ไอ้เลิศฟ้า พอโดยว่ามึง กับพวกคนเขาเมื่อคู่นี้มันเป็นพวกเดียวกัน มึงจับคู่มั่นกูไป เปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์ จับการสลองไว้ วันนี้แหละ กูจะชำระแค้น
อ้าวเฮ้ อมรเทพก็เห็นหน้าการสลองคิดว่าเป็นละอองทิพย์คนเดียวกัน ความรักของเธอ เฮ้ย แยกกลับคืนมาได้ครับ
ไม่ไปต่อ ไม่มีที่ไหน ว้าวเย่
ขอบใจนะจ๊ะ ขอบใจจ้าที่ช่วยเอาไว้ถ้าหากไม่ได้คุณนะฉันตายแน่ๆเลยเป็นใครไม่รู้นั่นน่ะ
จะขอบใจทำไมเราทิพย์เราก็มาด้วยกัน แค่ไม่กี่นาทีไม่ได้เห็นหน้าค่าตากัน นี่จำกันไม่ได้หรอ
โอ๊ย เดี๋ยวจ้าเมื่อกี้
พี่อมรเทพไงเจ้าคือคู่มั่นพี่อรองทิพย์
อาลองทิพย์
ใช่
ไม่ใช่จ้ะจำผิดคนแล้วเออฉันไม่ได้ชื่อว่าอาลองทิพย์อะไรนะเราจ้ะฉันชื่อว่า กาสลองจ้า
กาสลองเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะ
ใบหน้าใบตาเราไม้คล้ายกันว่า เหมือนอรองทิพย์คู่มั่นเรา กาสลองใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แสดงว่าข้าพเจ้าเนี่ยต้องเข้าใจผิดเพราะใบหน้าใบตาเนี่ยละไม้คล้ายกันมากข้าขอโทษด้วย
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
แต่ว่ายามนี้เนี่ย ถ้าข้าพเจ้าอมรเทพ จะปล่อยเธอไป ไอ้พวกละผู้ร้ายเมื่อคู่นี้เนี่ยทั้งสามอาจจะกลับมาทำร้ายเธอได้และที่สำคัญอรองทิพย์เนี่ยคือคู่มั่นของข้าพเจ้าอมรเทพเอง
เป็นคู่มั่น
ใช่
เออ แล้ว ทำไงดีล่ะจ๊ะถ้าหากว่าฉันหนีไปอีกแล้วไปเจออีกฉันไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ในเมื่อเมื่อคู่นี้ข้าพเจ้าอมรเทพช่วยเหลือเธอไว้งั้นเธอต้องช่วยฉันบ้างปลอมเนื้อปลอมตัวเข้าเมืองหลวงกับข้าพเจ้าอมรเทพ แล้วก็ใช้ชื่อว่าอลองทิพย์
จะให้ฉันไปเป็นอาลองทิพย์อะไรนั่นเหรอ
นะ ช่วยฉันหน่อยถ้าฉันทำคู่มั่นหายเนี่ยเสด็จพี่รู้เนี่ยฉันโดนบ่นหูชาแน่ๆเลยนะ
เออถ้าอย่างนั้น ถือว่าการสลองคนนี้ตอบแทนที่ เอ่อช่วยเราไว้นะจ๊ะ
แค่สามวันแล้วเดี๋ยวฉันจะออกตามหาอลองทิพย์เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าชื่ออลองทิพย์แล้วเข้าเมืองหลวง
สามวันพอนะ
สามวันเท่านั้น
เออต้องต้องไปกลับมานะ เออได้จ้ะ
การแสดงผู้มีจิตใจ งดงามครับจึงช่วยเหลืออมรเทพ ปลอมตัวเป็นอลองทิพย์เพื่อเข้าเมือง อีกทางด้านหนึ่งครับของรีสอร์ทกระจุกระชากลากลอง
ปล่อยนะ เจ็บ ปล่อยนะนะโอ๊ย
ทิพย์มา
เจ็บนะเนี่ย
อีแต่งตัวแปลกๆว่ะ
โอ๊ย
อีแต่งตัวเปลี่ยนตัวเครื่องแต่งตัวเร็วๆว่ะป้องแปลกๆ
กาสลอง
อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา ปล่อยฉันไปเถอะฉันกลัวแล้ว
เจ้าเป็นอะไรกาสลอง
ปล่อยฉันไปเถอะนะ จะสลองอะไรเล่า
ข้าลีซอไง ลีซอคนรักเจ้าไง
ไม่รู้จัก ฉันบอกว่าฉันไม่รู้จักฉันไม่ใช่กาสลองฉันชื่อว่าอาลองทิพย์ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันขอร้องฉันกลัวแล้วอ่ะ
อลองทิพย์ไหนกันเล่า เจ้าเป็นคนรักของข้าข้านี่ไงลีซอที่จะแต่งงานกับเจ้าไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ต่างหากที่เป็นคนรักเราไม่รู้จักฉันเลยขอร้องแล้วปล่อยเราไปเถอะนะปล่อยเราไปเถอะ
นี่เจ้าลืมเรือนบ้านเราไปหมดแล้วหรือ
ปล่อยเราไปเถอะเรากลัวแล้ว
ทำไมเพียงเสี้ยววินาที เจ้ากลับลืมข้าได้ แสดงว่าเจ้าคงจะกลัวข้า
ไม่ไม่
พวกเธอใจเย็นๆเอาไว้ ไอ้มูซา
ก็เราปวกหวัง
กูหล่อไหม
ในฐานะที่มึงชอบพูดเย้าพูดในกับกาสลอง บัดนี้นาง บอกว่านางไม่ใช่กาสลอง แสดงว่าคนเมืองคงทำสิ่งใดกับนางนางลืมบ้านเกิดเมืองนอนของเรา ไปคุยกับนาง ให้นางรู้สึกตัว
โหมึงก็พูดไม่คิดให้ไปคุย
ปล่อยเราไปเถอะนะช่วยเราด้วย
กาสลอง ว่าช่วยไม่ได้ กาสลอง
เสด็จพี่
ไอรีซอร์ โอ้ย หมูเสือเหมือนจะเคืองว่ะ
อย่าทำเป็นอะไรนะเรากลัวแล้ว ปล่อยเราไปเถอะนะ
ฮะ
ปล่อยเราไปเถอะเรากลัวแล้ว
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องเลย
พูดไม่รู้เรื่องเลย
อ่า อ่า เนี่ยโอ้ยหมาบ้าบอนะอย่าเลย
มึงก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
พูดอะไรอ่ะ
เว้ยเว้ย
ใครไม่รู้จักไม่ใช่การสลองสลองอะไรทั้งนั้นแหละ
อ่าเนี่ย
ไม่ใช่ปล่อยไปเถอะนะ
เฮ้ย เพื่อนมันอาจจะจำไม่ได้มึงลองร้องเพลงที่มึงร้องเกี่ยวเผื่อเขาจะจำได้
โอ้ย โอ้ย เออ เออ
โอ้เออเพื่อน มึงได้เอื้อนมาจากไหน มึงได้เอื้อนมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน กูว่ามึงร้องต่อไปกูว่ามึงออกหมอลำแน่เลยเอื้อนมึงขนาดนี้ พูดเหมือนเดิมกูดีกว่าเพื่อน
เธอเธอเราใจดีที่สุดเลยอ่ะเธอปล่อยเราไปได้ไหมเราไม่ใช่การสลองเราชื่อว่าอลองทิพย์จริงๆ
ฮะ
พอแล้ว ด่ากูเยอะในมูเซอร์ หัวเราะเหรอ ชอบใจเหรอ มานั่งนี่เลย
โอ้ได้
มานั่งนี่
มาเรื่องกูเนี่ย เอาถือไม้นะ
พี่อมรเทพ
เจ้าลืมเรือนบ้านเราไปแล้วเหรอ เสียแรง ที่พ่อตักยียกเจ้าให้ข้า เราจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านคนต่อไป แต่ทำไม พอเจ้าแต่งกายของคนเมืองเจ้าลืมเรือนบ้านเกิดเมืองนอนลืมดอยผีฟ้าไปแล้วเหรอ
จะให้ฉันพูดอีกกี่ครั้ง พูดดีก็แล้วพูดร้ายก็แล้ว ฉันไม่ใช่การสลองอะไรทั้งนั้นนะฉันชื่อว่าอลองทิพย์คนที่นี่เป็นบ้าไปหมดแล้วเหรอ
ไม่จริงหรอกนะ เจ้าจะเป็นใครไปได้ยังไง ก็ในเมื่อในใบหน้าเจ้ามันคือกาสลอง หากแม้เจ้าเป็นเช่นนี้ ข้าคงต้องใช้ไม้แข็งกับเจ้า ดังที่พ่อเจ้าเคยสอนเอาไว้ กับคนที่ลืมเลือนบ้านเรา ดูสิว่า เมื่อเจ้าโดนข้าเฆี่ยนตี เจ้า จะยังเป็นอลองทิพย์อยู่ไหม
ฉันคืออลองทิพย์จริงๆนะฉันคืออลองทิพย์จริงๆอย่าทำฉันเลยนะ
ยอมรับความจริงมากาสลอง ยอมรับความจริงมา
ไม่ฉันคืออลองทิพย์ อย่าตีฉันเลยฉันกลัวแล้ว
ยอมรับความจริงมาว่าเจ้าคือกาสลอง
ฉันไม่ใช่กาสลอง
ยอมรับความจริงมาสิ
ฉันไม่ใช่กาสลองฉันอลองทิพย์
ยอมรับมาสิ
ขอ
เจ้ายอมรับมา
ช่วยด้วย
พี่พี่ครับ พอแล้วครับอย่าไปตีมันเลยครับถ้าเกิดยิ่งตีอย่างนั้นก็เจ็บเปล่าๆครับพี่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่ตีอย่างนี้เจ็บถ้าเกิดว่าพี่ตีมัน
ไม่ต้องยุ่ง
ผู้เหลียว
ไม่ต้องเลือก
ขอทีเถอะครับ เปิดเข้าไปดมสักหนึ่งทีสบายใจ
ใจแข็งได้ใจแข็งไป ไอ้มูซา
อีกแล้ว
มาเครียด
Easy แน่ Easy ว่ะ
ทำ
ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันกลัวแล้วฉันเจ็บหมดแล้วอ่ะ ฉันไม่รู้จักกันจะลองเป็นใครฉัน
ยอมรับความจริงมา ยอมรับมา ยอมรับมา ยอมรับมา
อ่านโสน้ำ
อ๋อพี่เอา
ตีกูทำไมอ่ะ
ไม่เอาอะไรเลยพี่เอา
มึงตี ตี
พี่มายืนยืนไกลๆมันดิมันเหวี่ยงครับจังหวะเหวี่ยงครับพี่ จังหวะเหวี่ยง ว้าย ใจเย็นครับพี่มันไม่รู้ไม่ตั้งใจพี่มันหลุดมือ โอ้ตกใจ
เก่งซะด้วย เจ้าจะยอมรับได้อย่างว่าเจ้าคือกาสลอง
มา
ตีเลย
ตีใจเลย
เจ้าคือกา
ตี
คือกาสลองเจ้าคือกาสลอง
เสีย อ้าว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 อะไรแล้ว
ไอ้พวกที่
อะไรวะ
ไอ้เวรวิ่งไปไข่มุกดำเลย
ใครก็ได้ช่วยลองเทียบด้วย
ไม่ต้องเต้น
ไอ้สามี
ครับ
ตี
จะดีเหรอครับ
ฉันกลัวแล้วปล่อยฉันไปเถอะนะ
ผมตีก็ได้ครับพี่
ตี
ตีเลยนะครับ
ตั้งใจเลย
จำไว้ คราวหน้าคราวหลังอย่าทำคราวหน้าคราวหลังอย่าทำอย่าทำอย่าท เยี่ยมนะเยี่ยม
เฮ้ย มึงวิ่งท่าอะไรกันเนี่ย
เออมันวิ่งก่อนครับ
ไม่เอาไม่เอาดอย
วิ่งอะไรนะ
ไม่เอาดอย
วิ่งอะไร
ไม่เอาดอยอ่ะดอยอ่ะ
เออวิ่งบนดอย
วิ่งแบบบนดอย
เออ
เออ
ฉันกลัวแล้ว
บนดอยดอย
ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันขอร้องอ่ะ สงสารฉันเถอะฉันเจ็บเจียนตายอยู่แล้วอ่ะ
ยอมรับกับข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เจ้าคือการสลองใช่ไหมและข้าจะหยุดเคี่ยนตีเจ้า
ต่อให้ท่านจะบังคับฉันยังไง ฉันก็คืออารมณ์ทิพย์ฉันไม่ใช่การสลองจริงๆได้โปรดเชื่อฉันเถอะนะได้โปรดเชื่อฉันเถอะ
แสดงว่าบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้า เจ้าลืมเลือนไปเสียจนสิ้น ข้าจะดูสิว่า ใจเจ้ามันจะแข็งได้อีกสักกี่นาน ไอ้มูซา
อีกแล้ว
จับนางไป ให้นางไปอยู่กระท่อมท้ายดอย ข้าวปลาไม่ต้องให้นางกิน ให้นางกินเพียงน้ำข้าว เพื่อประทังชีวิต สำหรับน้ำ ใช้กระป๋องนม เอาตะปูเจาะหัวท้าย ร้อยเชือกเส้นได้ ให้น้ำไหลมาตามเชือก ดูสิว่า เมื่อนางโดนทรมานขนาดนี้ นางจะยอมรับว่าคือกาสลองหรือยังสำหรับพวกมึง ใครปล่อยนาง ต้องได้เห็นดีกับกูแน่
สู้ๆโมเซอร์
เดินทางผิดชีวิตเปลี่ยนครับเอาลองทิพย์
ไป อัญเชิญ พ่อ ไม่มีใครห่วงสัตว์
และแล้วเอาลองทิพย์ก็ถูก กักขังบริเวณเพื่อรีดทักความจริง ย้อนกลับมาทางด้านสกลบวร
ประเดี๋ยวพระอนุชา ก็คงจะพาพระคู่มั่นเดินทางมาถึง หน้าที่ของพวกเรา ก็ต้องรอคอยจัดเตรียมงานวิวาห์ให้สมพระเกียรติของอมรเทพ
แน่นอนอยู่แล้วเพคะเมืองของเราจะมีการจัดงานมงคล
ในเวลาเดียวกันที่อมรเทพ พาละอองทิพย์ตัวปลอมที่หน้าเหมือนกับกาสลองมาขึ้นเฝ้าสกลบวร
อย่าลืมนะ ถ้าเข้าไปข้างในเสด็จพี่ของข้าพเจ้าถามว่าชื่ออะไรต้องบอกว่า ละอองทิพย์
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับ
ถ้าเสด็จพี่จับได้เนี่ยแย่แน่เลย รู้ไหม
เออจริงๆแล้วกาสลองไม่
คุณปัญญาเปิดไวเลสน้องนุ่นได้ครับ
ไม่เคยเข้าในเมืองเลยจ้ะ
เดี๋ยวพอเข้าไปทำตามที่ข้าพเจ้าบอก แล้วทุกอย่างจะราบรื่นเอง
ขอบคุณครับเจ้าของรางวัลน้ำใจที่มอบกับศิลปินของเรานะครับ
ต้องพูดว่า
ป่านนี้แล้วทำไมยังไม่มีใครมาสักทีเลยอ่ะ
เออเพคะ
ประเดี๋ยวก็คงมา
เพคะ เพคะ
พูดได้ใช่ไหม
คะ
ถ้าเสด็จพี่ถามว่าชื่ออะไรชื่อ
อลองทิพย์เพคะ
อ่าดีมากเนี่ยพ่อใส่เสื้อผ้าของอรองทิพย์เนี่ยเหมือนกันแด้เลย
แต่ว่ามันอึดอัดมากเลยเพคะมันมันไม่ชอบเลย
โอ้ สามวัน
สามวันเพคะโอ้
สามวันเท่านั้นตามข้าพเจ้ามา
ตกลงเพคะ
ไม่รู้ป่านชะนี้ ชนะศึกสงครามทำไมยังไม่รีบกลับมาก็ไม่รู้
มาแล้วไหมคะ
อมรเทพ
ลูกกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
พระอนุชาของพี่ประทับใกล้ๆพี่ก่อนเป็นอย่างไรบ้าง ศึกสงครามเราก็ได้รับชัยชนะทำไมพระอนุชาของพี่ถึงได้เดินทางกลับมาล่าช้าอย่างนี้หรอ
คือว่า ระหว่างเดินทางย่อมมีอุปสรรคมากมายแต่ว่าเวลานี้ก้าวหม่อมฉันได้นำตัวพระคู่มั่นกลับสู่พื้นแผ่นดินเราแล้วพุทธเจ้าค่ะเสด็จพี่
ไหนอยู่ไหนพี่อยากเห็นจังเลย
ที่อยากเห็นใช่ไหมพุทธเจ้าค่ะ
อยากรู้ว่าโตเป็นสาวแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง
เอ่อ คู่มั่นของก้าวหม่อมฉันมีชื่อว่าอรองทิพย์ อยู่ทางนี้พุทธเจ้าค่ะ
คนนี้แหละพระมเหสีของพี่
หม่อมฉันอลองทิพย์ถวายบังคมด้วยเพคะ
เจ้าพี่ เราเคยเห็นกันแล้วนะ มัน มันก็คล้ายอยู่นะแต่มัน เหมือนมันไม่ใช่อ่ะ
อมรเทพ
เอ่อพุทธเจ้าค่ะ
พระคู่มั่นของเจ้า ชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าอะลองทิพย์พุทธเจ้าค่ะ
อลองทิพย์
เพคะ
เจ้าชื่อว่าอะไรกันเนอะ
อะอลองทิพย์เพคะ
อมรเทพ
พุทธเจ้าค่ะ
พระคู่มั่นเจ้าชื่ออะไร
อะลองทิพย์พุทธเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าล่ะชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าอลองทิพย์เพคะ
อมรเทพ
พุทธเจ้าค่ะ
พระคู่มั่นเจ้าชื่ออะไร
ชื่อกาสะเลาะ อะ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 ลองทิพย์พุทธเจ้าค่ะ
เจ้าคงจะเห็นพี่ เป็นเด็กกระมัง ถึงได้หลอกล่อพี่ทั้งสองคนแบบนี้
เออ
หญิงคนนี้ มิใช่อะลองทิพย์
เอ่อ คืออารมณ์ทิพย์จริงๆพุทธเจ้าค่ะกระหม่อมฉันไม่ได้โกหกท่านพี่ทั้งสองกระหม่อมฉันพูดจริงๆนี่คือ
นับตั้งแต่สิ้นบุญเสด็จพ่อและเสด็จแม่
อารมณ์
พี่ดูแลเจ้ามาตลอด เจ้ามีนิสัยแบบไหนพี่ย่อมรู้ดี พี่ขอถามเจ้าอีกครั้งหนึ่งอมรเทพ
เอ่อ
หญิงผู้นี้ ใช่อลองทิพย์หรือไม่
เอ่อ อารมณ์ทิพย์พุทธเจ้าค่ะ
ที่เกลียดที่สุดคือคนโกหก เมื่อเจ้ายังยืนกราน ว่าหญิงผู้นี้เป็นอลองทิพย์ก็ได้พระอนุชาของพี่ ถ้าเช่นนั้น พี่จะสั่งให้ทหาร ตัดหัวหญิงผู้นี้ พร้อมทั้งถอดยศให้เจ้าเป็นสามัญชนคนธรรมดาเนรเทศออกจากเมืองพี่ไป
ขอเดชะเพคะ พระองค์เพคะ ถ้าหากว่าพระองค์อยากรู้ความจริง ก็ได้ หม่อมฉันจะบอกความจริง จริงๆแล้ว ผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้ พระองค์คิดถูกแล้วเพคะ หม่อมฉันไม่ใช่อลองทิพย์ แต่หม่อมฉันคือกาสลอง
แล้วหนูมาด้วยเหตุประการใด
เป็น หม่อมฉันเป็นสาวกะเหรี่ยง อยู่ที่หมู่บ้านดอยผีฟ้า พระองค์ ด้วยเหตุจำเป็นบางอย่าง ที่หม่อมฉันมานั่งอยู่ตรงนี้ หม่อมฉันหาได้ต้องการไม่
ความจริงปรากฏ
ขอเดชะฝ่าบาท
พระองค์อมรเทพ ครั้งหนึ่ง เขาเคยช่วยหม่อมฉันเอาไว้ และครั้งนี้ หม่อมฉันก็แค่อยากจะตอบแทน ในสิ่งที่เขาต้องการ เพียงแค่เท่านั้น ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้เพคะ
ขอเดชะเสด็จพี่
ว่าอย่างไรพระอนุชา
ระหว่างเดินทาง ก้าวหม่อมฉัน ถูกชาวดอย ฉุดตัวคู่มั่นไปนั่นก็คืออารมณ์ทิพย์ แต่ยามนี้ ก้าวหม่อมฉันเจอกาสะลอง หญิงสาวที่หน้าตาคล้ายและละไม้อารมณ์ทิพย์ที่สุด กลัวเสด็จพี่จะติเตียนว่าก้าวหม่อมฉัน ว่าคู่มั่นคนเดียว ดูแลและรักษาไม่ได้ ก้าวหม่อมฉันเลยนำกาสะลองมา สู่เมืองนี้
พระเจ้าค่ะ อมรเทพ ถ้าแม้วันนี้สิ้นพี่ไป เจ้าทำตัวแบบนี้ พระผู้มั่นดูแลไม่ได้ แล้วประเทศชาติจะดูแลอย่างไร ข้าต้องขอขอบใจแม่หญิง ที่ช่วยบ้านเมืองของข้า และช่วยตอบแทนพระอนุชา ข้าหวังเพียงแต่ว่า อลองทิพย์พระผู้มั่นตัวจริงจะยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนี้สืบต่อไป แม่กาสลองจะอยู่ในเมืองของฉัน ในฐานะตัวแทนของอลองทิพย์ เรื่องนี้จะมิแพร่งพรายต่อคนอื่นเป็นอันขาด ถ้าแม้ใครแพร่งพราย ข้าจะสั่งตัดหัวทุกคน
สิ้นคำดำรัสตรัสสั่งของ
พระองค์
ขอเจ้าขอโทษ
สุขโม
เห็นไหมว่าเกิดเกือบจะโดนฆ่าตายแล้วอะ
แต่ถึงยังไงตอนนี้ กาสลองก็ต้องอยู่ในเมืองข้าพเจ้าจะเร่งตามหาคู่มั่นให้เจอ และจะได้นำตัวกาสลองกลับดอนสีฟ้า
เออ หม่อมฉันต้องอยู่ที่นี่ใช่ไหมอะ
สามวัน
สามวันอีกแล้ว เพคะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ ย้อน